วันนี้นะคะออนก็จะมาพูดเกี่ยวกับการดูแลตัวเองหลังจบคอร์สนะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะขอแนะนำตัวก่อนค่ะชื่อสุนิรัตน์ใจเพียรนะคะชื่อเล่นชื่ออ้อนค่ะอาชีพพนักงานบริษัทนะคะ อันนี้ก็คือแพลตฟอร์มของออนนะคะที่สามารถติดตามกันได้นะคะก็มี Facebook กับ Instagram ค่ะ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ My Coach ก่อนนะคะก็คือคนแรกค่ะพี่บีนะคะคุณอาราดาวังสันติพรนะคะแล้วก็พี่แซมกับพี่น้ำหวานนะคะคุณกรฤทธิ์จันโสพินและคุณทวินจิตถาวงศ์นะคะ ค่ะอันนี้ก็คือ before ของอ้อนนะคะก็เมื่อก่อนที่อ้อนจะลงโปรแกรมค่ะก็คือน้ำหนักค่ะจะอยู่ที่ 76.25 เลยนะคะก็คือเมื่อก่อนจะเป็นคุณป้าไปเลยนะคะ แต่มาดูรูปปัจจุบันนะคะก็คือน้ำหนักอะค่ะลดไปทั้งหมดเลยนะคะ27 กิโลนะคะแล้วก็เอวอะค่ะหายไป10 นิ้วนะคะ ทำไมต้องดูแลตัวเองต่อเราผอมแล้วนี่ไม่ต้องดูแลก็ได้มั้งนะคะเรามาเปลี่ยน mindset กันก่อนนะคะก็คือผอมแล้วกลับไปกินอะไรแบบเหมือนก่อนลงโปรแกรมได้ไหมก็คือไม่ได้นะคะเพราะว่าการที่เราผ่านการลงโปรแกรมค่ะกระเพาะเราจะเล็กลงแล้วนะคะถ้าเรากลับมากินเหมือนเดิมกินเยอะๆนะคะแต่มันทำจะให้กระเพาะเราขยายใหญ่ขึ้นเหมือนเดิมนะคะแล้วก็จะต่อมาด้วยข้อ2เลยค่ะ ผอมแล้วก็ต้องผอมเลยสิจะกลับมาอ้วนได้ไงอะคะก็คือถ้าเรายังกลับไปกินเหมือนเดิมก็เท่ากับว่าเราไประเบิดกระเพาะตัวเองให้ใหญ่ขึ้นนะคะแล้วก็กลับไปอ้วนนะคะ ผอมแล้วไม่ต้องคอยชั่งน้ำหนักแล้วก็ได้จริงๆอ่ะไม่ได้นะคะเพราะว่าถ้าเราไม่ชั่งน้ำหนักเราค่ะเราจะไม่รู้อะค่ะว่า เรามีสัดส่วนที่เกินไหมอย่างเช่นไขมันแฟตนะคะจะเกินมาไหมหรือว่ากล้ามเนื้อเราจะลดลงไหมอย่างเงี้ยค่ะเราจะไม่รู้ได้เลยนะคะถ้าเราไม่ชั่งน้ำหนักนะคะ อันนี้ก็คือความคิดเดิมๆค่ะก็คือกินก่อนก็ได้แล้วเราค่อยไปออกกำลังกายใช่ไหมคะการที่เราไปออกกำลังกายนะคะมันก็ไม่ได้ใช่ว่าจะเอาไขมันนะคะที่สะสมอยู่อะค่ะออกมาได้เลยใช่ไหมคะมันต้องใช้เวลานานนะคะแล้วก็การที่เราออกกำลังกายเยอะๆนะคะมันจะทำให้กล้ามเนื้อเราหายไปด้วยนะคะ แล้วการ burn แคลอรี่อะค่ะก็คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องออกกำลังกายอย่างเดียวนะคะแค่เราขยับร่างกายอะค่ะเราก็สามารถ burn แคลอรี่ไปได้ถึง 25% แล้วนะคะและการที่เราย่อยอาหารนะคะก็สามารถลด burn แคลอรี่ไปได้ 10% นะคะถ้าเรายิ่งออกขยับตัวละอวัยวะต่างๆในร่างกายของเราค่ะก็คือ burn ไปได้ต้อง 65% เลยค่ะไม่จำเป็นที่จะออกกำลังกายเยอะๆเลยนะคะ ค่ะภาพนี้นะคะว่าทำไมน้ำหนักเราถึงขึ้นนะคะ ก็คือเราก็พอทราบกันอยู่เนาะว่าทุกๆ 7,700 แคลอรี่ค่ะ น้ำหนักเราก็จะเพิ่มขึ้นที่ 1 กิโลกรัมใช่ไหมคะ ถ้าสมมุติว่าวันนี้ค่ะ การเผาผลาญของเราค่ะอยู่ได้แค่ 1,500 แคลอรี่ใช่ไหมคะ แต่วันนี้ค่ะเราทานไปที่ 2,000 แคลอรี่ใช่ไหมคะ ก็ เราก็จะร่างกายเราอะค่ะ ก็จะสะสมไขมันไว้ที่ 500 แคลอรี่แล้วใช่ไหมคะ ถ้าสมมติว่าเรากินทุกๆวันแบบนี้ค่ะ เราก็จะสะสมไปทุกๆวัน ทุกวันวันละ 500 แคลอรี่นะคะ น้ำหนักถ้ามันถึง 7,700 แคลอรี่เมื่อไหร่ค่ะ น้ำหนักเราก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ ค่ะ แล้วเราอยากรู้ได้ไงอะคะว่า BMR เราอยู่ตรงไหนใช่ไหมคะ คือการ แคลอรี่ในแต่ละวันนะคะ ที่เราต้องทานนะคะ ถ้าใครยังใช้เครื่องน้ำหนักยี่ห้อนี้อยู่นะคะ มันก็จะตรงที่ว่าอัตราเผาผลาญพื้นฐานนะคะ ก็จะมีการบอกว่าวันหนึ่งเราควรทาน กี่แคลอรี่นะคะ ก็ดูสามารถดูได้ตรงนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ ถ้าวันหนึ่งเนาะเราทานอาหารตามนี้เลยตามรูปนี้เลยนะคะ ดูสิคะว่าถ้าเราทานทั้งหมดนี้วันนี้วันหนึ่งนะคะ ก็อยู่ที่ต้อง 2,115 แคลอรี่เลยใช่ไหมคะ เราเผาผลาญได้แค่ 1,500 แคลอรี่ใช่ไหมคะ เท่ากับว่าเราก็ต้องเก็บสะสมไขมันของเราไว้ค่ะที่ 615 แคลอรี่ ถ้าเราเก็บสะสมแบบนี้ทุกทุกวันนะคะ น้ำหนักเราขึ้นแน่นอนนะคะ แล้วกินอย่างนี้ค่ะ ต้องเดินเท่าไหร่ถึงจะหมดนะคะ สมมุติว่าวันนี้เราอยากอุ๊ยไปเจอเค้กลดราคาอุ๊ยอยากกินจังเลยเอาขอซื้อหน่อยนะ1ชิ้น ดูสิคะ1ชิ้นก็160แคลอรี่แล้ว เราต้องไปเดินถึง 19,000 อะค่ะ เราเดินไหวไหมคะ แค่ เดินขึ้นตึกเราแค่เนี้ยก็หนูก็เหนื่อยแล้วเนาะ แล้วพอเลิกงานอีกไปเจอโดนัทอุ๊ยโดนัทลดราคาซื้อ 6 แถม 6 อย่างเงี้ย1ชิ้นนะคะ303แคลอรี่ เราต้อง ไปเดินถึง 29,000 เราก็ไม่ไหวใช่ไหมคะ แล้วมาอีกรูปนะคะก็คือ ถ้ากินแล้วเราต้องไปวิ่งเท่าไหร่ถึงจะหมดมาดูกันนะคะ ถ้าสมมติว่าวันนี้เรากินกะเพราไก่ไข่ดาวไปละ1จาน อยู่ที่ 590 แคลอรี่ใช่ไหมเราต้องไปวิ่งถึง 69 นาทีเราไหวไหมคะไม่ไหวใช่ไหมคะ เพราะว่าแค่ไปวิ่งแค่ 10 นาทีเนี่ยเราก็หอบแหกๆแล้วเนาะ ค่ะ แล้วเรามาเปลี่ยนพฤติกรรมการกินกันก่อนนะคะ ก็คือกินเป็นเวลาไม่กินดึกนะคะ แล้วก็กินเป็นมื้อๆไม่กินจุกจิกนะคะ วันนี้เรากินเยอะพรุ่งนี้เราก็ต้องควบคุมตัวเองนะคะ แคลเท่ากันแทนกันไม่ได้นะคะ สมมติวันนี้ค่ะก็คือมีไอติม1โคนกับแซลมอน1ชิ้นใช่ไหมคะแคลอรี่เท่ากันเลยค่ะ200แคลอรี่นะคะ แต่ว่าประโยชน์นี่ต่างกันมากเลยนะคะ ก็คือ ไอศกรีมอะค่ะก็อยู่มีได้แค่คาร์โบไฮเดรตและไขมันนะคะ ส่วนแซลมอนนะคะก็จะได้ทั้งโปรตีนและไขมันดีแล้วทุกๆคนนะคะคิดว่าควรเลือกทานอันไหนดีคะก็คงเป็นปลาแซลมอนใช่ไหมคะ และอีกเมนูหนึ่งนะคะก็คือ เดี๋ยวนี้เราทานได้ตลอดเลยนะคะข้าวมันไก่ค่ะเราสามารถทานได้นะคะไม่ใช่ว่าทานไม่ได้นะคะแค่เราเปลี่ยนนะคะจากข้าวมันเป็นข้าวมันเป็นข้าวสวยนะคะแล้วก็ไก่ก็คือเป็นไก่ต้มไม่เอาหนังนะคะอันนี้เราก็สามารถทานได้นะคะไม่ต้องกลัวนะคะ ค่ะและอีกอย่างก็คือก่อนที่เราจะทานอะไรอะค่ะพวกขนมพวกน้ำพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ดูฉลากให้อ่านฉลากดีๆนะคะเพราะว่าข้างฉลากถุงหรือว่าข้างขวดอะค่ะเขาจะให้ แจ้งอยู่ค่ะว่าโซเดียมเท่าไหร่น้ำตาลเท่าไหร่ว่าเราควรทานเท่าไหร่ต่อวันอะไรอย่างนี้นะคะ กินได้นะคะแต่ต้องคุมด้วยนะคะหมั่นสแกนไขมันกันบ่อยๆนะคะเดี๋ยวมาดูสองรูปนี้เลยค่ะน้ำหนักเท่ากันนะคะแต่ว่า รูปร่างลักษณะต่างกันใช่ไหมคะข้างซ้ายใช่ไหมคะก็คือเขาจะมีกล้ามเนื้อที่น้อยนะคะแล้วก็ไขมันเยอะนะคะแล้วก็การเผาผลาญเนี่ยก็คือการเผาผลาญได้น้อยมากนะคะแล้วก็ส่วนคนข้างขวานะคะก็คือ รูปร่างเขานะคะก็คือจะเล็กนะคะก็คือกล้ามเนื้อเขาเยอะ ไขมันเขาน้อยนะคะแล้วก็การเผาผลาญเขาดีมากนะคะแล้วก็หุ่นเขานะก็สับ หุ่นก็กระชับกว่านะคะส่วนข้างซ้ายก็คือจะหุ่นจะดูอ้วนๆไปนะคะแต่แค่ว่าน้ำหนักเขาเท่ากันนะคะเราดูแค่ตรงนี้ไม่ได้นะคะ ค่ะเสริมให้พอกินให้ถึงยังคงสำคัญเสมอนะคะก็คือเหมือนว่าเราทานยังไงในโปรแกรมอะค่ะในโปรแกรมของเรานะคะก็เราก็ควรที่จะทานแบบนั้นนะคะเหมือนว่าตอนเช้าเราก็ทานอาหารไปปกติค่ะแต่ว่าเราควรจะเพิ่มเป็นโปรตีนหรือว่าวิตามินของเราด้วยนะคะเพื่อที่จะเสริมให้ว่าให้เราได้รับสารอาหารที่เพียงพอนะคะ เทคนิคง่ายๆค่ะใส่เสื้อผ้าพอดีตัวนะคะ ค่ะอันนี้ก็คือเวลาที่เราออกจากบ้านนะคะเราก็ไม่ควรที่จะใส่เสื้อผ้า oversize นะคะเพราะว่าการที่เราใส่เสื้อผ้า oversize ออกไปนอกบ้านนะคะเวลาเราไปทานอาหารนะคะไปเจอเพื่อนอย่างเงี้ยใช่ไหมคะไปกินกันอย่างเงี้ยก็คือเราจะกินเยอะมากเพราะว่าเสื้อผ้ามันเป็นเสื้อผ้าที่หลวมไม่ได้รัด พอดีตัวอย่างเงี้ยค่ะมันก็สามารถกินได้เรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันก็ทำให้กระเพาะเราขยายขยายขึ้นนะคะ อดอาหารไม่ได้แปลว่าจะช่วยให้ผอมยาวนะคะ เราไม่อดแต่แค่เราลดปริมาณการทานนะคะ ก็คืออย่างนี้เลยค่ะเรายังกินของอร่อยได้เหมือนเดิมนะคะแต่แค่เราควบคุมตัวเองนะคะควบคุมอาหารของตัวเองนะคะคือเหมือนว่าเราอยากทานอะไรเราก็ยังทานได้นะคะแค่เราก็ลดปริมาณลงอยากเป็นของทอดแล้วก็เป็นของต้มอะไรประมาณนี้เอานะคะ ไม่อดอาหารไม่ทานเฉพาะเวลาหิวนะคะ ก็คือไม่ใช่ว่าเช้ากลางวันเย็นเนี่ยเวลาไหนสมมติว่าเราไม่หิวเราก็ไม่กินอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ได้นะคะ เราต้องกินให้ครบทั้ง3มื้อนะคะ ไม่ทานแต่ผักผลไม้แทนมื้ออาหารไม่งดแป้งนะคะ ก็คือไม่ใช่ว่ามื้อเช้าเราก็กินแต่ผักมื้อกลางวันกินผลไม้อะไรอย่างนี้ก็ไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าเราก็จะได้สารอาหารที่ไม่เพียงพอนะคะ อาหาร no fat หรือน้ำตาล 0% นะคะ ก็ไม่ใช่ว่ามันจะดีเสมอไปนะคะ เพราะว่ามันยังมีสารอื่นๆปรุงแต่งอยู่นะคะ แล้วก็การนอนและการดื่มน้ำสำคัญมากๆเลยนะคะ ในการที่ว่าเราควบคุมดูแลตัวเองอะค่ะ ก็คือ อยากจะให้ทุกคนนะคะทานน้ำอะค่ะให้เหมือนที่อยู่ในโปรแกรมเลย เพราะว่า มันจะยังจะทำให้น้ำหนักเราอะค่ะลดลงนะคะ ยังไหลลงได้เรื่อยๆ แล้วก็ทำให้ผิวพรรณเราอะค่ะดีขึ้นด้วยนะคะ ผิวพรรณเรา เปล่งปลั่งด้วยนะคะ ส่วนการนอนนะคะก็คือ ถ้าเรานอนน้อยเราก็จะหิวบ่อยใช่ไหมคะ ก็คืออยากจะให้นอนเหมือนในโปรแกรมเลย ในช่วงที่เราอยู่โปรแกรมเลยค่ะ เหมือนที่โค้ชเราบอกเลยนะคะว่าควรนอนตั้งแต่ 4 ทุ่มถึง 5 ทุ่มเนี่ยควรนอนได้แล้วอะไรเงี้ย เพราะว่าเราจะได้พักผ่อนที่เพียงพอนะคะ ค่ะ ที่เล็กๆน้อยๆนะคะ ก็คือฝึกกินตามเวลาไม่กินตามอารมณ์นะคะไม่ใช่ว่าฉันหิวตอนไหนฉันก็กินตอนนั้นฉันไม่หิวฉันก็ไม่กินอย่างนี้นะคะไม่ใช่นะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการกินตอนดูละครเล่นมือถือนะคะ เพราะว่าเราจะเพลินไม่รู้ตัวค่ะ คือเหมือนว่ากินไปดูไปกินไปเงี้ยมันก็จะเพลินนะคะ คือกับข้าวอยู่ในโต๊ะคงหมดนะคะ ข้าวกี่จานก็คงไม่พอเนาะก็คือ แล้วก็เคี้ยวอาหารให้เยอะๆนะคะ เพราะว่าคนเคี้ยวอาหารไวอะค่ะจะหิวบ่อย เพราะว่ามันการที่เราเคี้ยวเร็วๆค่ะ มันก็จะอิ่มใช่ไหมคะอิ่มเร็วอิ่มเร็วเสร็จ มันสักพักมันย่อยแล้วมันก็จะหิวหิวอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือรูปอ้อนนะคะ ก็จบโปรแกรมมาแล้วนะคะ2 ปีเนาะอ้อนก็ดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอนะคะ ก็อ้อนก็ดูแลตัวเองเหมือนอยู่ในคอร์สเลยนะคะ การดื่มน้ำหรือว่าการทานอาหารนะคะ อย่างก็ตอนเช้าอย่างนี้ก็มีทานโปรตีนไปด้วยค่ะ แล้วก็วิตามินนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำก็คือยังคงดื่มน้ำวันละ3 ลิตรเหมือนเดิมเหมือนอยู่ในโปรแกรมเลยนะคะ เพราะว่าแล้วอ้อนก็จะได้ผิวอะค่ะที่ดีขึ้นนะคะ ผิวที่ เนียนขึ้นใสขึ้นนะคะ แล้วก็ ที่สำคัญเลยค่ะทำให้อ้อนนะคะหน้าเด็กมากนะคะ แล้วก็มีที่เล็กๆเนาะฝากไว้อีกนิดนึงก็คือฝึกกินอย่างมีสติเพื่อสุขภาพที่สตรองนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอคืนเวลาให้กับ MC ค่ะ